ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธนูค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ เพราะในช่วงแรกเนี่ย กวางจะเปิดถึงสถานการณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ถ้ามันตรงกับคุณเนี่ย คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ สิบสอง ราศีเนี่ย ในช่องกวางจะนับเป็นแบบตะวันตกก็ได้ แบบไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ เอ่อ นับได้หมดเลยนะคะ ขอแค่คุณอยู่ในราศีนั้นๆ เพราะเวลากวางสับไพ่อะค่ะ กวางถึง เอ่อ กวางอธิษฐานในราศีนั้นนะคะ อย่างถ้าเกิดคลิปนี้กวางก็จะอธิษฐานว่าขอให้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะอ่ะถ้าเกิดใครชอบในคลิปนี้นะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ตอนนี้เปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ ด้านนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะมาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอไพ่มาก่อนค่ะ สามใบนะ มีไพ่แปดดาบนะคะ มีราชินีถือเหรียญค่ะ แล้วก็เก้าไม้ค่ะ อืม คนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนที่คุณดีลอยู่เนอะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ ธาตุดิน มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะคาราคาซังกันอยู่ เออ มันยื้อๆกันอยู่นะคะ คุณอาจจะเลิกกับเขาไปแล้ว หรือว่าอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนก็ได้ แล้วตัวเขาอาจจะแบบบอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เออ อย่าเพิ่งไปเลย หรือว่าอาจจะมีการกระทำใดๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขายังไม่อยากให้เราไป ยังอยากให้ยื้อๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกอะไรล่ะ เกิดความรู้สึกอึดอัดค่ะ ไม่รู้ว่าจะ react ยังไงเนอะ เออ ถามว่ายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันก็รู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วนอะ มันก็อยู่ไปอาจจะมีความรักบ้าง ไม่รักบ้าง หรืออาจจะสถานการณ์บังคับก็ได้ให้อยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะ เนี่ยมีไพ่แปดดาบขึ้นมา เออ มีความอึดอัดกังวลใจนะ บางคนเนี่ยเอาปัญหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาให้ทำให้ไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ได้นะคะ นำภาระมาให้ เออ ทำให้เรารู้สึกว่า มันยังต้องคงต้องอยู่นะคะด้วยประการฉะนี้ อ่ะมาต่อค่ะหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้รู้สึกว่าเออมันเหนื่อยมันพอละมันมันทำไปมันก็ไม่ค่อยมีค่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะมีไพ่เก้าไม้ขึ้นมานะ กวางขอเพิ่มหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงต่อไปมีห้าไม้ค่ะ นะอ่ะ เราก็ตามด้วยเด็กถือดาบค่ะใบสุดท้ายคือห้า ใบสุดท้ายคือห้าดาบค่ะ ห้าไม้ห้าดาบนะคะกวางคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทะเลาะกันไปแล้วก็ได้อาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้นะคะอืมมันมีอะไรให้ติดใจแหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเราติดใจเราติดค้างอยู่นะคะ แม้กระทั่งตอนคบกันตอนเลิกกันเราก็ยังมีความรู้สึกระแวดระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะทำให้คุณหนักใจ บางอย่างบางเรื่อง เออ อาจจะบังคับขู่เข็นคุณก็ได้ให้คุณยังอยู่ในสถานที่นี้อยู่ตรงนี้ stand by for him อะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็การที่ถ้าคุณจะเดินออกจากวงกลมนี้ไปเดินออกจากสถานที่นี้ไป เขาอาจจะมีการขู่กันเกิดขึ้นมีการแบบทำให้คุณแบบรู้สึกระแวงรู้สึกระวังอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็นอกจากความสัมพันธ์ toxic แบบนี้นะคะกวางยังมองด้วยว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้ อืมบางคนอาจจะไม่ได้มีเรื่อง toxic อะไรแบบนี้หรอกไม่ได้มีแบบว่าถึงขนาดแบบ เออบีบบังคับกันอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้แต่มันอาจจะสถานการณ์ที่ว่า คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไปแล้วมันทะเลาะกันคุยไปแล้วทะเลาะกันอีกอยู่ข้างๆกันเนี่ย รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาแล้วเราทำอะไรเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าตาเขาเลยเขาทำอะไรก็ไม่รู้สึกว่าไม่เข้าตาเราเลยมันทำให้เกิดการระแวงค่ะ เออจะทะเลาะจะทะเลาะกันอีกไหมเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาอีกนิดนึงนะอืมนี่ไพ่เก้าดาบนะเครียดใช่ไหม เครียดเนาะอืม ไพ่เก้าดาบไพ่ Judgment นะคะแล้วก็ตามด้วย The Fool ค่ะ ไม่เป็นไรนะวางบอกเลยนะปลอบใจนะคะว่าไม่เป็นไรเพราะมีไพ่ Judgment ขึ้นมาแล้วนะ อะไรที่หลายๆอย่างที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะคลี่คลายลงในที่สุดนะคะ เออคุณจะเห็นทางสว่าง คุณจะรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงคุณควรจะไปต่อดีไม่ไปต่อดีนะคะนะอย่าเพิ่งไปเครียดเกินไป เก้าดาบเนี่ยคือนอนไม่หลับแล้วนะ เออ จะทำยังไงดีกับสภาวะนี้ดีนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ฉันก็เป็นคนที่แบบว่าดูแล้วมีหน้ามีตาในสังคมมากๆ ดูแล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งใคร ดูแล้วไม่จำเป็นจะต้องการความรักถึงความสัมพันธ์มากนัก ฉันต้องการแค่ว่า เออ ความมั่นคง มากกว่า อืม นะคะ แล้วก็อาจจะอย่างอื่นเรื่องของความท้าทายอะไรในชีวิต ฉันต้องการแบบนั้นมากกว่า ฉันไม่ต้องการที่มาอยู่กับที่ อยู่กับใครคนนึงแล้วมันไม่ได้อะไรเลย อืม คุณต้องการเป็นอิสระค่ะ The Fool เนี่ย ความอิสระ ความเสรี ความ independent ความใช้ชีวิตได้แบบว่าไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง นะคะ ไม่ต้องโดนกักขัง อืม อยากจะทำอะไรก็ทำได้ บางคนบางความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในแบบว่าจะไปทำนู่นก็ไม่ได้ ต้องรายงานตลอดเวลา เออ ฉันไปนี่นะ เดี๋ยวกี่โมงกลับ อะไรแบบนี้นะคะ มันดูเป็นกฎเป็นระเบียบเกินไปนะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ นะ ถ้าเกิดใครคิดว่า เออ เราอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกัน ไปดูทิศทางความรัก ไปดูความรู้สึกเขากันนะคะ อ่ะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วจะได้คุยกันดีๆไหมเอ่ย จะไปในทิศทางไหนนะคะ กองขอสามใบค่ะ สิบถ้วยนะจ๊ะ ห้าดาบ แล้วก็สี่ถ้วย ถามว่ามันจะเป็นยังไง มันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็แฝงไปด้วยความอคติ ความไม่พอใจกัน ความไม่เข้าใจกัน มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันก็ ยังคงไปได้เรื่อยๆ เป็นครอบครัวยังไงก็ยังคงเป็นครอบครัวอย่างนั้น รักกันยังไงก็ยังคงรักกันอย่างนั้น มันก็มีติดใจบ้าง มีไม่เข้าใจบ้าง มีเบื่อบ้าง มีเซ็งบ้าง เห็นหน้าเราก็รู้สึกแบบ เหนื่อยบ้าง นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าคุยไปก็เท่านั้น หาคำตอบในตัวเขาไปก็เท่านั้น ไม่ได้มีอะไรที่มันจะดีขึ้นมา เกิดขึ้นมา เราอาจจะต้องแบบ อืม ไม่เป็นไร เออ ไม่พยายามมองข้อเสียของเขา สี่ สี่ถ้วยเนี่ย พยายามแบบ เออ ไม่มองอ่ะ สิ่งที่มันผ่านมาไม่ดีเช่นไร หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องที่ไม่ดีของเขา เรื่องที่ไม่เข้าใจกัน พยายามปล่อยผ่าน แล้วมองเห็นโอกาสใหม่ๆ หาอะไรใหม่ๆมอง หามุมมองใหม่ๆในตัวเขาก็ได้ นะคะ มันน่าจะดีขึ้นนะ มันยัง มันยังสามารถคงสถานะคำว่าแฟน คงสถานะคำว่าครอบครัวไว้ได้อยู่ เออ นะคะ คงสถานะคำว่าคนรัก นะ หรือว่าความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้นได้อยู่ อ่ะ มาต่อกันกวางขอไพ่สามใบเนาะ อืม มีไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ ตามด้วยสามถ้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ ให้แบบ ให้รอไปก่อนนะคะ รอไปก่อน ขอนิดนึง <laughs> จะเป็นลม ให้รอไปก่อน ให้รอจังหวะนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงแปลงได้ แต่ใช้เวลา เวลานาน เวลาจะแป๊บเดียวหรืออะไรเนี่ย มันก็แล้วแต่คู่ของคุณเนาะ เออ มันไม่ มันไม่ได้ใช้เวลาเท่ากัน แต่ว่าปลายทางอ่ะ กวางรับรองว่าปลายทางมันดี สามถ้วยน่ะ มันดี ความรักครั้งนี้มันจะกลับมาอิ่มเอมใหม่เนาะ ถ้าเรามองมุมมองใหม่ของเขา ไม่มองแต่แบบ อะไรที่มันแบบทำให้เรากุ้มใจอ่ะ อ่ะสมมุติ อ่ะต้องมีการสมมุติขึ้นมา อย่างเช่น สมมุติว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า เออ กองของละเกะละกะ แล้วเราเป็นคนรักสะอาด อ่ะ สมมุตินะคะ กองของละเกะละกะ แล้วเราก็เห็น แล้วเราก็รู้สึกแบบ เออ มัน มันน่าเหนื่อยใจ ของแค่นี้ทำไมมึงพับเก็บไม่ได้ ของแค่นี้ทำไมเอาไปใส่ตะกร้าไม่ได้ เราก็เปลี่ยน ไม่เป็นไร เออ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้เรา ใกล้ตะกร้าเราก็หยิบเอง เอาไปใส่อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า เออ ถ้าจะอยู่รกๆอย่างนั้นก็อยู่ไปเถอะ เออ มีเฟียสอีก แล้วแต่ แล้วแต่เรานะ ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์นั้นยังไงนะคะ ไม่ใช่ไปทำตามกวางเนอะ อ่ะ นี่คือยกตัวอย่างนะคะ นะ แล้วกวางเชื่อว่าความรักครั้งนี้มันจะกลับมาอิ่มเอมได้เหมือนเดิม มันจะกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมนะคะ อืม เออกวางขอให้อีกสามใบแล้วกันนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เออ มีอะไรต้องเพิ่มเติมไหม มีอะไรแนะนำไหมว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ ไพ่ยังคงย้ำมาอยู่นะคะ ว่ามีเก้าไม้ แล้วก็มีเดอะฟูล แล้วก็ตามด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ยังย้ำมาอยู่ว่าปัญหาหลายๆอย่างอะ เราอย่าไปทำคนเดียว อย่าไปแบบคิดเยอะคิดมากอยู่คนเดียว ถ้ามันมีปัญหา จับมานั่งคุยเลย เธอ เสื้อผ้ามันกองอยู่ตรงเนี้ย เก็บหน่อยได้ไหม เออ แล้วพอเราพูดไปแล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องแคร์อะไรแล้วนะคะ ช่างมัน ฉันถือว่าฉันได้พูดแล้ว ฉันได้เคลียร์ปัญหาแล้ว แล้วก็อิสระไปเลย อืม ดูแลเท่าที่ดูแลได้ นะ พอเข้าใจนะคะ ของชาว เอ่อ ราศีธนูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของความรู้สึกกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกนะ ที่เขามีให้คุณเป็นยังไงนะคะ อ่า มาดูกันนะ มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ โอ้ Tower ค่ะ แล้วก็ห้าดาบค่ะ แสดงว่าตัวคุณนั้นอาจจะแบบบึ้มใส่เขาไปแล้วนะ ว่าเอ้ยทำไมไม่เข้าใจฉัน ทำไมไม่ยอมทำแบบนี้ ทำไมไม่ยอมทำแบบนั้นนะคะ อาจจะแบบพูดไปแล้ว เออ นะคะ ด้วยคำที่แบบอาจจะดูรุนแรงก็ได้ ไม่รุนแรงก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่เขาก็เจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกัน เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกัน เขาอ้างว่าอะไรเลย มีไพ่ห้าดาบขึ้นมา เขาอ้างว่า แล้วทำไมคุณไม่เข้าใจฉันล่ะ อืม แล้วทำไมคุณไม่เข้าใจฉันล่ะ เออ ต่างคนต่างคิดว่า ทำไมเธอไม่เข้าใจฉันล่ะ ทำไมคุณไม่เข้าใจ มันเป็นคำพูดที่ เหมือนพูดออกมาเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ลงมือทำเพื่อความเข้าใจของกันและกันจริงๆนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ความรู้สึกตอนนี้เขาเป็นยังไง ตอนนี้คือเขาโกรธคุณอยู่นะ เขาไม่ใช่ว่าโกรธหรอก กวางว่าประมาณว่าน้อยใจมากกว่า เออ หงุดหงิดว่าทำไมต้องมาว่าเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องมาใส่อารมณ์ใส่เขาด้วยนะ อ่ะ มาต่อนะคะ เออ มีไพ่ เอ่อ ราชินีถือเหรียญค่ะ ตามด้วยเดวิลค่ะ สิบดาบ เลิกมาจู้จี้จุกจิกมาเยอะใส่เขาได้หรือยัง อืม เออ เขาพูดอย่างเงี้ยนะคะ เออ ตามไพ่ กวางอ่านตามไพ่นะ กวางไม่ได้แบบ เออ exaggerate นะคะ คืออ่านตามไพ่ ตัวเขาอะเขาก็มองว่าเราอะจุกจิกเกินไปหรือเปล่า เธอแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของความสะอาดมากเกินไปหรือเปล่า อันนี้กวางสมมุติเนอะ หมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า หมกมุ่นกับปัญหามากเกินไปหรือเปล่า เนี่ย การหมกมุ่นเยอะๆ การที่เธอบ่นเยอะๆเนี่ย ฉันเหนื่อยนะ ฉันเจ็บปวดนะ ชีวิตฉันอะก็มีปัญหามากพอแล้ว ฉันเผชิญกับปัญหานั้นมากเกินแล้ว เธอยังมาซ้ำเติมฉันอีก ในความที่คุณอาจจะแบบมีความแบบเรื่องเยอะนิดนึง ความจุกจิกนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยทำให้เขาเจ็บปวด เออ อ่ะ ขอขอดูหน่อย อ่ะ มัน มันยังไม่ตรงประเด็น อยากรู้เรื่องของความรู้สึกว่ารักไม่รักแล้วกัน ชอบไม่ชอบหรือกัน อ่ะ ดูหน่อยนะคะว่าเขาคนนั้นน่ะรู้สึกรักอะไรบ้างหรือเปล่า รู้สึกดีไหมเอ่ยนะ อืม ถามว่ารู้สึกรักรู้สึกอะไรแบบนี้ไหม เขารู้สึกคิดถึงค่ะ อืม รู้สึกคิดถึง รู้สึก เอ่อ คุณเท่านั้นแหละที่ เอ่อ เข้าใจชีวิตเขา เข้าใจว่าเขาผ่านอะไรมา เออ คุณเป็นคนเดียวเท่านั้น ในนี้มันอาจจะมองเรื่องของความรัก ไม่ชัดเนอะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า เอ้ย เขารักคุณหรือเปล่า เขาชอบคุณหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณหรือเปล่า กวางอยากได้ชื่อ แล้วได้ชื่อคนคนนั้น หรือถ้ามีรูปก็ดี ชื่อนะคะ รูป แล้วก็ชื่อของคุณนะ แล้วก็มาดูดวงกวาง กวางจะได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ในเนี้ยมันถามว่ามันคำว่ารักเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนมากเนาะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ วันใดวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเผชิญปัญหา หรือว่าระหว่างทางในการใช้ชีวิตเขาก็ยังคงคิดถึงคุณยังเพ้อถึงคุณอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนะคะ กวางฝากดูดวงรายธาตุด้วยนะคะ เพราะว่าดวงรายธาตุเนี่ยกวางทำครบแล้ว สี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ยินดีมากๆเลยนะ ก็มาสแกน คิว อาร์ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง อาจจะมีแบบตึงบ้าง หย่อนบ้างในคลิปนะคะ พูดผิดบ้างกวางต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวกวางขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย